สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงธัชครับวันนี้พบพี่น้องของเราในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดนะครับนำเสนอครับชนเด่นบนเดินยาวชุดที่สองครับ ชุดที่หนึ่งลงเสร็จไปแล้วนะครับ ชุดที่หนึ่งของเรา ลงไปแล้วตัดได้ที่แปดกับสองนะครับ แล้วเรามาดูชุดที่สองครับจะได้เลขอะไรผมจะเอาสองกับแปดนี้ไปชนกับสูตรนี้ให้ดูนะครับ มาพี่น้องครับฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับ ด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชคมาก ฝากและเตือนและทีนี้ถึงตัวสูตรและวิธีทำกันครับ สูตรนี้ผมไม่ใช้ร้อยหน่วยบนบวกกันและบวกด้วยรหัส เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ได้สี่ตัวสูตรที่สองผมให้ใช้สิบ ครั้งที่หนึ่งบวกเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง และงวดนี้คำนวณสิบหกพฤศจิกาครับไปเลยครับ ร้อยบวกหน่วยเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าไปบวกรหัสเก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปด บวกหนึ่งได้เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสูตรที่สองใช้สิบครั้งที่หนึ่งกับตัวสีเขียวๆครับ หนึ่งไปบวกเก้าได้ศูนย์ครับ บวกหนึ่งได้หนึ่งบวกหนึ่งได้สองบวกหนึ่งได้สาม เอาสองสูตรนี้ตัดกัน แล้วเราจะได้เลขเด่น อ่ะอย่างงวดนี้ตัดแล้วได้เลยครับ ได้ที่ศูนย์กับหนึ่งพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ที่ ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ และหนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ได้วิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งนะครับเราก็จะนำศูนย์กับหนึ่งมาวิ่งในงวดมาใช้ในงวดวันที่หนึ่งธันวา ออกเลยครับสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด ก็จะมาเข้าตรงศูนย์ตัวนี้ครับศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เสียดายไปหลักร้อยพี่น้องครับ แล้วสูตรนี้มาดูครับสูตรนี้ ออกศูนย์เก้าเจ็ด มาศูนย์กับเก้า ตัวที่ถูกคือศูนย์ตัวนี้นะ ตัวนี้มีเก้ามาด้วย มาครับดูงวดต่อไปพี่น้องครับ หนึ่งธันวาใช้สิบหกธันวาครับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้สิบหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดบวกหนึ่งได้เก้า หกเจ็ดแปดเก้า ร้อยครั้งที่หนึ่งคือหก หกไปบวกเก้าได้สิบห้า บวกหนึ่งได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด ชนตัวไหนครับ หกเจ็ดแปดงวดนี้ชนสามตัวครับ ชนหกชนเจ็ดชนแปด เราจะได้ หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ และ แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ พี่น้องครับ ได้มาแบบนี้ครับถ้า ห้า หก เจ็ด นี้ไม่มาจะออกที่ ห้าเก้าเก้าห้า ทันทีเลยนะครับ จะออกที่ ห้าเก้า ทันทีเลย ถ้า หก เจ็ด แปด ไม่มา มาเรามาดูกันครับ คำนวณหนึ่งธันวาใช้ สิบหก ธันวา เลขที่ออก สาม ห้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด เราก็จะถูก เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตัวนี้เลยครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ถูกสองตัว งวดนี้ เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด มัน มันซ้ำสองตำแหน่งเนาะ อย่างสูตรนี้ได้ห้ากับเจ็ดมาทั้งสองตำแหน่งสามตำแหน่งก็ว่าได้ตัวนี้ มาห้ากับเจ็ดเราถูกที่ เจ็ด เอ็กซ์ มามาดูต่อครับ ทีนี้ถึง สิบหก ธันวาใช้ สามสิบ ธันวาครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็น สิบสี่ สี่ไปบวกรหัสเก้าได้ สิบสาม บวกหนึ่งได้ สี่ บวกหนึ่งได้ ห้า บวกหนึ่งได้ หก สาม สี่ ห้า หก สูตรที่สอง สิบครั้งที่หนึ่งคือ ห้า ห้าไปบวกรหัสเก้า ห้าบวกเก้าได้ สิบสี่ บวกหนึ่ง สิบห้า บวกหนึ่ง สิบหก บวกหนึ่ง สิบเจ็ด ตัดกันพี่น้องครับ ตัดแล้วได้ สี่ ห้า หก เราจะได้ที่ สี่ เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ และ ห้า เอ็กซ์ นี้คืองวดที่ผ่านมาที่ลงไว้ ตัดแล้วได้ที่ สี่ สี่ ห้า หก ไม่ถูกนะครับ สี่ สี่ พี่น้องครับ เพราะไม่คิดว่า สี่ มันจะมาด้วยกัน มันมาสองตำแหน่งเนาะ ออกอะไรครับ หก สอง ห้า ห้า สี่ สี่ ก็จะถูกที่ สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ และ ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ครับงวดนี้ แล้วกลับขึ้นมาดูครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้เข้า ห้า กับ เจ็ด งวดนี้เข้า สี่ กับ ห้า และสูตรนี้ก็กลับมาถูก สอง ตัวอีกคือ สี่ กับ ห้า งวดที่ผ่านมาถูก เจ็ด ตัวเดียว โอเคครับ ไปต่อเลยครับ มาถึงงวดปัจจุบันคำนวณ สามสิบ ธันวาไปใช้ สิบเจ็ด มกราพี่น้องครับ มาดูครับห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด บวกหนึ่งเป็นสิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งครับ สูตรที่สองใช้หลักสิบครั้งที่หนึ่งคือศูนย์ ศูนย์ไปบวกรหัสเก้าได้เก้า บวกหนึ่งได้ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ตัดมาครับตัดได้ตัวไหนครับงวดนี้เราจะนำตัวไหนไปใช้คือเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ตัดออกมาแล้วคือเก้าศูนย์หนึ่ง เราได้เลขเด่นคือเลขเก้า เลขศูนย์ เลขหนึ่งอ่ะได้สามตัวนี้ ถ้าเก้าศูนย์หนึ่งไม่มาออกแปดสองสองแปดทันทีเลย เก้าศูนย์หนึ่ง มาแล้วจะทำยังไงผมไปชนชุดที่สองเลยครับ ชุดที่สองที่ ชุดที่หนึ่งครับขออภัย ชุดที่หนึ่งได้ตัวไหนครับ ได้สองกับแปด ตัดกันแล้วได้สองกับแปด อ่ะ ฝั่งนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง ฝั่งนี้ได้สองกับแปดอ่ะ จับ วี เอส กันเลยชนกันเลย ได้เก้าสองสองเก้าถ้าเก้ามา เราจะได้ตัวแรกคือเก้าสอง สองเก้า เก้าแปด แปดเก้า และศูนย์สอง สองศูนย์ ศูนย์แปด และแปดศูนย์ หนึ่งมาก็จะได้หนึ่งสอง กับสองหนึ่ง หนึ่งแปด แปดหนึ่ง จะได้แบบนี้พี่น้องครับ มันจะได้แบบนี้แล้วถ้า ผมไปตัดเลขปักหลักอีกรอบหนึ่ง นี่คือชุดหนึ่งชุดสองชนกันแล้วนะครับ ส่วนเลขปักหลักของเราเลขหลัก ร้อยได้สามสี่หกแปด หลักสิบได้สองสามแปดหนึ่ง ถ้าสองสามแปดหนึ่งนี้ตัวที่ติดก็จะมาติดหนึ่งตัวเดียวนะครับพี่น้องครับ จะติดหนึ่งตัวเดียวคือตัวนี้ เมื่อเอาไปชนเลขปักหลักนะครับที่ผมลงก่อนหน้านี้นะครับส่วนหลักหน่วย อ่ะผมจะเขียนไว้ตรงนี้ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย หลักหน่วยคือเก้าศูนย์หนึ่งของเราตัวนี้นะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หลักสิบ ไม่ใช่ครับขออภัยครับหลักหน่วยคือหกเจ็ดแปดหนึ่ง หก เจ็ด แปด หนึ่ง หลักสิบสองสามแปดหนึ่ง หลักร้อยสามสี่หก เจ็ดแปด มาถ้าเรา เอาเลข เด่นบนเดินยาวชุดที่สอง ที่ตัดกันออกมาแล้วได้เก้าศูนย์หนึ่ง พอเอาเก้าศูนย์หนึ่งมาใส่เลขหลักสิบ ตัวที่ติดคือติดที่หนึ่งตัวเดียวคือตัวนี้ นี่ครับ หลักหน่วย สองสามแปดหลักหน่วยครับขออภัยแปดหกเจ็ดหนึ่ง ที่จะมาชนได้ในนี้สูตรที่หนึ่งได้สองกับแปด ก็จะมีแปดอยู่ในหลักหน่วยครับ เก้าศูนย์หนึ่งในหลักสิบถูกแต่หนึ่งอย่างเดียว แปดกับสอง แปดมีสิทธิ์ที่จะมาหลักสิบอีกตัวหนึ่ง แปดตัวนี้นะครับที่สูตรที่หนึ่งได้สองกับแปด เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้แปดอาจจะมาที่หลักสิบได้ตัวหนึ่งเหมือนกัน แปดตัวนี้อาจจะมาอยู่ในหลักสิบ ถ้าแปดมาก็จะมาชนที่แปดหกเจ็ดหนึ่งเหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นผมจะใส่แปดเข้าไปอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับ เพราะแปดตัวนี้มันมา ถ้าแปดตัวนี้มาก็เท่ากับว่า สูตรนี้ หนึ่งจะมาอยู่ในหลักหน่วยก็ประมาณนั้นครับเพราะ เก้าศูนย์หนึ่ง มีหนึ่งอยู่ในหลักหน่วยด้วย สอง สาม แปด หนึ่ง และสองตัวนี้ก็มาติดในหลักสิบ ตัวที่เพิ่ม ก็จะเพิ่มที่สอง ที่มีในสูตรนี้ อ่ะผมจะเพิ่มเข้ามาก็คือมีสอง และแปด ถ้าสองมาก็จะได้ที่ สองตัวนี้มาจะมาชนที่สอง สอง หนึ่ง ก็มีแล้วในนี้สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ถ้ามาเป็นสอง แปด สอง แปด สูตรนี้จะผิดทันที สูตรนี้เก้าศูนย์หนึ่งเพราะหลักร้อยมันไม่มีเก้าศูนย์หนึ่ง ถ้าออกสอง แปด สูตรนี้จะผิดทันทีเก้าศูนย์หนึ่งจะไม่มีสองไม่มีแปดเพราะหลักร้อยไม่มีไม่มีเก้าศูนย์หนึ่ง ความเป็นไปได้ก็ ถ้าสูตรถูกก็น่าจะเป็นที่หนึ่งแปด หนึ่งแปด และแปดหนึ่ง แปดสลับมาตรงนี้ได้ อ่ะเพราะฉะนั้นตัวที่เด่นที่สุดจะเป็นหนึ่งแปดได้แล้วพี่น้องครับและแปดหนึ่งครับ แปดศูนย์ ถ้าศูนย์แปดไม่มีสิบเป็นศูนย์ก็ จะเป็นที่แปดศูนย์นะครับอืม แล้วกลับมาตัวที่สองที่ว่ามีเลขสอง สอง สูตรนี้มันได้สองกับแปดบังเอิญในหลักสิบมันมีสอง ถ้าสองมา มันจะเป็นไปได้คือสอง หนึ่งทันทีครับ สองมาชนสูตรนี้และหนึ่งมีในหลักหน่วยก็จะเป็นที่สอง หนึ่ง ถ้ากลับมาเป็นแปดในหลักสิบ เพราะเด่นชุดนี้มีสองกับแปดและแปดมันมีในหลักสิบ แปดที่จะมาได้ก็คือแปดหนึ่ง แปดหนึ่ง หนึ่งแปด ก็มีแล้วครบแล้วครับเพราะฉะนั้นชุดที่หนึ่งชุดที่สองชนกัน งวดนี้ชนที่ ทั้งหมดนี้แต่ตัวที่เด่นที่สุดคือแปดศูนย์ แปดหนึ่ง หนึ่งแปด และสองหนึ่งครับเพราะฉะนั้นเมื่อได้เลขเด่นที่สุดคือสี่ตัวนี้ผมจะจับหลักร้อยคือ สาม สี่ หก เจ็ด แปด มาชนหมดนะครับ มาชนเป็นสามตัวตรงให้พี่น้องครับแต่ผมมั่นใจว่างวดนี้ หลักร้อยผมเน้นที่เลขคู่ครับคือสี่คือหกคือแปด อ่ะแต่ผมจะจับให้หมดเลยคือ สามแปดศูนย์ ตัวแรกนะครับคือสามแปดศูนย์ สามแปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ หกแปดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ และแปดแปดศูนย์พี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นสองหนึ่งก็จะได้สามสองหนึ่ง สี่สองหนึ่ง หกสองหนึ่ง เจ็ดสองหนึ่ง แปดสองหนึ่ง และทีนี้ก็จะเป็นหนึ่งแปดสามหนึ่งแปด สี่หนึ่งแปด หกหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งแปด แปดหนึ่งแปด ตัวสุดท้ายก็จะเป็นแปดหนึ่งครับ สามแปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง หกแปดหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง แปดแปดหนึ่ง มาถ้าผมให้ผมเลือก ผมจะเลือกชุดนี้แปดแปดหนึ่ง หกแปดหนึ่ง จะได้เด่นสามตัวตรงครับ สูตรนี้ถ้ามันถูกมันก็จะถูกสามตัวตรงนะครับ พี่น้องครับ เพราะมันผมบังคับเอาเลขปักหลักมาชน เอาเลขปักหลักถ้า หลักสิบ หลักหน่วยหลักร้อยของเราทำงานมันจะถูกตัวตรง ประมาณนี้นะครับ อ่าพี่น้องครับอ่าชุดที่สองงวดนี้ชนได้ เก้า ศูนย์ หนึ่งแต่ผมเน้นที่หนึ่ง ส่วนสูตรที่หนึ่งชนที่สองกับแปดตัวนี้ครับเอาจับชนกันสามคูณสองเป็นหกได้หกหาง หกหางไปกลับจะเป็นสิบสองหาง คือสิบสองหางในนี้สิบสองหางผมเลือกออกมาสี่หาง คือที่วงกลมใส่ระบายสีไว้ แล้ว ในสี่หางนี้ผมจับหลักร้อยอยู่ที่ห้าตัวนี้มาชน ห้า สี่ ยี่สิบได้ยี่สิบชุด แต่ถ้าเน้นที่เลขหลักร้อยเป็นเลขคู่คือสี่ หก แปด คัดตัวเด่นออกมาแล้วได้แบบนี้ครับ โอเคพี่น้องครับนี่คือ ชนเด่นบนเดินยาวชุดที่สองชนกับที่หนึ่งได้แบบนี้ มาพี่น้องครับสูตรนี้คงจะเดินทางมาถึงแค่นี้ครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับงวดนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ